สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอสบอยล่าสุดนะครับบอสบอยเปิดไลฟ์กลุ่มปิดนะครับในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับ ไลฟ์นี้นะครับก็จะมีพิเศษสุดๆนั่นก็คือเพื่อนะครับแสดงถึงพลังของชาวไทยนะครับที่จะสดุดีต่อเหล่าทหารกล้านะครับชายแดน ในสภาวะนะครับที่มีความขัดแย้งนะครับมีสภาวะที่ต้องต่อสู้นะครับสงครามชายแดน ฝั่งกัมพูชานะครับบอสบอยก็เลยจัดนะครับ EP นี้พิเศษนะครับให้กับเหล่าทหารกล้าแล้วก็ไม่มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสำหรับ EP นี้ดังนั้นแอดมินก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาดูโชว์นะครับที่บอสบอยจะ รังสรรค์ขึ้นนะครับหรือว่าทำขึ้นเพื่อที่จะสดุดีแก่ทหารกล้านะครับจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะครับส่วน ราคานะครับ110 บาทสำหรับ EP นี้ก็ฝากแฟนคลับนะครับอย่าลืมให้กำลังใจนะครับซื้อกันเลยนะครับเข้าไปดูบอกเลยว่าทุกไลฟ์นะครับทุก EP สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ
ผมก็เช่นเดียวกันครับ ก็ทำงานอยู่สารคามนะครับ เมื่อวานไปขอนแก่นมาแต่ว่ากลับมาฮอดบ้านประมาณ2 ทุ่มนะครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมในส่วนของพื้นที่ที่จะรองรับ สมาชิกใหม่ทั้งเก่าและใหม่ที่เราจะปฐมนิเทศกันวันที่ 8 นะครับ ปฐมนิเทศกันวันที่ 8 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ก็สิได้เริ่มซ้อมกัน ซึ่งในกิจกรรมปฐมนิเทศเราก็จะมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มีการต้อนรับอย่างเป็นทางการแนะนำ ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะมาอยู่อาศัยในช่วงซ้อมนั่นก็คือบ้านพักนะครับว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนห้องซ้อมอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะที่หลับที่นอนกันนอนกันยังไงกินกันยังไงเราจะมาทำความรู้จักกันในวันแรกนะครับแล้วก็ตลอดถึงการเดินสายนะฮะทุกคนจะได้ ดูแลกันแบบไหนนะครับเราต้องทำอะไรหลักการใช้ชีวิตในการทำงานในวงหมอลำนะครับก็แค่ภาคเช้านะครับภาคบ่ายของวันที่ 8 พอดีผมมีงานคอนเสิร์ตอยู่สารคาม ครับผม ก็เตรียมพื้นที่ที่จะรับน้องรับเด็กครับก็ เตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้นะครับห้องนอนก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดแต่ก็พักรวมนะครับห้องน้ำสะดวกสบาย นะฮะมีโรงอาหารมีอย่างแบบชัดเจน นะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ช่วงท้ายกิจกรรมปฐมนิเทศนี่ครับเราก็จะมีการ แบ่งเวรกลุ่มเพื่อรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณบ้านพักนะครับกสิแบ่งเวร นะฮะ ซอยกันทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับวัฏจักร นะครับซ้อมเดือนปลายเดือนกันยาก็ได้เปิดวงก็ได้เดินสาย นะฮะเดินสายฮอดมิถุนาเขาก็กลับขึ้นมาเก็บสิ่งเก็บของตัดชุดตัดเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่แล้วก็ สิงหาก็เริ่มซ้อมกันอีกจะวนอยู่แบบนี้นะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่10แล้วครับของหมอลำใจเกินร้อย นะครับ ปีที่10เส้นทางบอกเรื่องราว ครับ ทุกอย่าง มันมีคุณค่าอยู่ลึกๆอยู่ในใจเฮาซึ่งเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมานะฮะ ต้องเดินหน้า เจ้าภาพก็ต้องห่วงนะครับก็ต้องเป็นกังวล แม่นอิหยังสิเกิดขึ้นกะผมเอาข้อคำประกันว่ามีผลงานที่ดีนะฮะตอบแทนพี่น้อง ตอบแทนพี่น้องบ่ให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเจ้าภาพที่จองไว้ นะปี70ก็ เกือบ100งานแล้วนะครับที่จองไว้นะฮะแต่สำหรับปีหน้านี่คือเต็มนะ69ครับผม ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะแล้วก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดก็คือวันที่2นะฮะมืออื่นสอบมือฮื้อมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพรุ่งมือฮื้อนะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับก็100เท่าไหร่เนี่ย110 บาทนะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่5เมื่อคืนผมก็เข้าไปคุยในกลุ่ม นะครับแต่ถ้ามีเวลาว่างๆที่นอกเหนือจากงานนั่นสินะครับหรือเวลาขับรถ คือสิ่งที่ผมจะคุยกับทุกคนได้คือเวลาขับรถนะเพราะว่าถ้าไปฮอดถ้าอยู่ในบริเวณบ้านพักก็จะทำนั่นทำนี่นะเดี๋ยวนี้ก็มีงานซ่อมบำรุงแล้วก็งานตัดชุดแล้วก็งานเคลียร์พื้นที่นั่นแหละ นะครับคันมาโรงแรมยังสิก็ต้อง เบิ่งงานซอยคุณโอนะครับ อยู่ในรถแบบนี้ก็สิได้ลอยมา ไลฟ์สดเว้ากัน ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย110 บาทครับผมสนับสนุนกันเด้อนะครับผู้ใดที่เคยซื้อกันมานะครับซื้อกันมาตั้งแต่ EP แรกสมัย 2563 นะครับบางคนบอกว่าซื้อมาทุก 3-4 ปีแบบบางเทื่อได้เบิ้งแน่บ่ได้เบิ้งแน่แต่ก็สนับสนุนอันนี้ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับซึ่งเราได้กำลังใจจากทุกท่านมาได้ทุนจากทุกท่านมานะครับผมก็เอามาลงทุนมาจัดสรรนะฮะให้การแสดงมัน มีสิ่งดีๆนะครับมีโชว์ที่มีคุณค่ามีคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะนะฮะได้มีความสุขไปกับการแสดงนะครับเพราะว่าการจัดการแสดงเนี่ยมันกับมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการหล่อเลี้ยงลูกวงในช่วงปิดฤดูกาลคือปีนี้ ผมพลาดแต่ ในความพลาดมันก็มีโอกาสเนาะครับคือปกติแล้วถ้าปิดฤดูกาลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมกสิรับคอนเสิร์ตนะครับก็จะไปในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต ใจเกินร้อยนะครับแต่ก่อนรับงานศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือบางครั้งก็ยังเดินสายแบบยาวๆอยู่นะฮะกสิไปยุดกันยูรีก็คือสิงหานะครับช่วงซ้อมหรือไม่งั้นผมก็ไปต่างประเทศแต่ว่า ปีนี้ ผมก็คิดว่าผม คิดว่าโรงแรมหรือคาเฟ่หรืออย่างเงี้ยต้องดูแลแล้วก็มีอย่างอื่นที่ต้องเฮ็ดแต่เอาไปเอามา ก็ยังดีมันก็ยังมีโอกาสอยู่ก็คือเราก็ได้สร้างงานในไลฟ์สดนี่แหละนะครับก็ยังมีผลงานดีๆเสิร์ฟ ให้ทุกคนได้ดูในไลฟ์สดนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยวางแผนใหม่ ซื้อแล้วครับขอบคุณครับผม
ช่วงนี้นะครับการทำไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่จะ
ไลฟ์สด มันก็ จัดไลฟ์สดแบบนี้ครับที่บ้าน
ทำเป็นทุนนะครับหรือว่าสร้างรายได้ให้กับศิลปิน
เดี๋ยวนี้ผมทำเวทีทำสตูดิโอแบบถาวร
ก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้
นะครับ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยหมอลำหยุดวงหรือพักวงเนี่ยศิลปินก็จะไปทำนาไปอะไรต่างๆนะครับมีงาน
แบบตั้งเวทีไว้ตรงนั้นแบบไม่รื้อเลยนะครับ ไม่รื้อเลยแล้วก็สามารถ โชว์มีอะไรได้เพราะว่า
อยู่ที่บ้านแต่
คือถ้าเวลาไปเดินสาย
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
มันทำงานทุกวันใช่ไหมครับแล้วนอนเขาก็ต้องหลับต้องนอนต้อง
ดังนั้นการที่พักวงนะครับหรือว่า
เดินทาง
หยุดในช่วงของซ้อมเนี่ย
กลางคืนก็ต้องทำงานบางทีการ
มันก็
โชว์ใหม่ทั้งก้อนเนี่ย
ไม่มีรายได้นะครับบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะมี
นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นการแสดงแบบ
ดังนั้นการที่ ทำ ไลฟ์กลุ่มปิดมานะครับมันเป็นใน
เหมือนเดิม แต่ว่าก็
ได้ทั้งสองอย่างนะครับนั่นก็คือ
ก็คือแบบมันไม่ได้สามารถเปลี่ยนอะไร
ศิลปินก็ได้มีงานทำผ
แต่ว่า
ู้บริหารหรือว่าเจ้าของวงนะครับก็จะได้
ไลฟ์สดที่บ้านแบบนี้ฮะมันได้เห็น ใหม่
มีคอนเทนต์นะครับมี
ผมว่ามันดีนะบางครั้งมันก็ทำให้
เรื่องราวมีอะไรต่างๆที่ได้มีงาน
เรา ได้ทำงาน
นะครับคือมี
มองในไลฟ์อื่น
ผลงาน เพื่อที่จะไปนำสู่สายตาของแฟนคลับ
110 บาทครับผม ผมถือว่าแพงเกินไปครับผม
จะได้ไม่ได้คิดถึงกันจะได้ไม่เบื่อ นะครับดังนั้นใครที่อยากจะสนับสนุน ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับวันที่2สิงหาก็สนับสนุนกันกับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ที่บอสบอยอัปเดตนั่นก็คือวันที่8ก็จะมีการเปิดบ้านอย่างเป็นทางการนะครับเปิดบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยต้อนรับ
พ่อเบือไปใส่ลาโทรหาเบือกันเด้อพี่น้อง
ศิลปินใหม่ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับเข้าสู่
ผมโทรหาพ่อใหญ่บือว่า
บ้านพักเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม
โทรหาน้องแนนแล้ว
สำหรับ
แนนเอาเบอร์พ่อบือมาเนี่ยว่าสั่นแนนกับว่าติดต่อมาแม่
ฤดูกาลที่ 10 หมอลำใจเกินร้อยก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับทุกๆคนนะครับ